ฝรั่ง อ่ะ สตอมอ่ะ ขนมปังอ่ะไม่กิน ไม่อีแพะมันก็ไปนั่งที่อื่นได้ปะมันนั่งกินเลยตรงนี้เลยอีแพะมึงอะ เอา นั่ง อ้วนเดี๋ยวดูเอะอะไรจะเอาอะไร อุ้ยทำไมขี้ตาเยอะจังลูกเจ็บตาเปล่าเดี๋ยวแม่เช็ดให้ เจ็บตาปะลูกเนี่ยฮะ เจ็บตาไหม เอาอะไรเอาไหน เอาไหนอันนี้แม่กินขนมปังแล้วเนาะมีกาแฟได้บ่ โอวัลตินแม่โอวัลตินมีบ่เอามากินโนไม่กิน เอาเจ้านี้จะมากินโอ้พิสตอมอันอีแม่ เบิ่งแน่หยิบขนมปังให้ค่อยแน่เอา แซ่บเนาะ มึงต้องทากินขนมปังทาปลาแดก มีบ่ล่ะ บักเสียมีบ่ ปลาแดกอ่ะ ทาแล้วมันแซ่บเด้อ ไอ้ห่าว่าแดกมึงยังจะกินปลาแดกไอ้ฝรั่ง มึงเห็นไหมเนี่ยวันนี้วันอะไรมึงรู้ไหมวันนี้วันเสาร์สีม่วงพรุ่งนี้วันฟ้า แม่ โอ้ย เอาอีแม่บัก อาจารย์นั่งตรงเก้าอี้ค่อยแล้วค่อย จะขึ้นได้จังได้อ่ะเดี๋ยวแม่หยิบเก้าอี้ฮะ นั่งโอ้เนาะโอ้ยอย่างนั้น อายักอะเป็นอะไรอ่ะอายักทำไมมังหูเอียงเอียงอ่ะ วะขังหูแม่ขังหูมังแปลกแปลกอะจำปีว่ามังแหละล้วงล้วงอ่ะไหนดูจำปีลงตรงไหนเดี๋ยวดูก็จำปีมันลงตรงไหนว่าเนี่ยจำปีมังล้วงล้วงอ่ะว่าก็แปลกแปลกอะมังก็เลยยังไม่คุ้งอ่ะ <laughs> โอ้ยจำปีล้วงล้วงดูอาค่ายดูอ่ะอึ๊บ อายักตายอายักตายดิอึ๊บอายักตาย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 ว้าแม่จำปีมังลงลงอะมัง ที่ปกติอะกลัวจำปีให้อะมังไม่มีอะไรบังเลยแม่โอ้โหโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วอุ้ย ตายแล้ว ฉันมีชื่อว่าฮิโนกิ ลอยมาจากฝั่งที่ญี่ปุ่นเอเชีย <laughs> เวียนว่ายมากับน้ำเสีย ร่างกายอ่อนเพลียยังบ่เห็นทะเล <laughs> อีแพะมึงนั่นเหรอชื่อ ฮิโนกิถ้ามึงชื่อฮิโนกิกูฮิโนโกะ นามสกุล ลูกกระโปะ พอเหอะ นามสกุลนี้แม่ข้อได้ป่ะลูกไม่ให้แม่นามสกุลนี้ชอบจัด ชอบจัดลูกกระโปะ ยอย่างกับน้องเนี่ยกระดอกกระเดีย หมูหมดยังคะ หมดยังหมดแล้วมาเอาใหม่ หมดแล้วมาเอาใหม่นะคะ ชอบสิงโตเอาไหมโตเอาป่ะ พี่ช้างเอาไหมเอ๊ะวันนี้ทำไมกินขนมปังกันทุกคนเลย พี่เสียเอาเปล่าเสียเอาไหม ไม่เอาขนมปัง เอา อยากกิน พี่เสียเอาป่ะ อีครับเล่นเฉยๆ เขากินหนูก็อยากกิน สิงโต ก็ให้น้องมั้งเดี๋ยวน้องหมด เบาเบาแพ้แพ้แพ้ ไม่ทะเลาะกันไม่ทะเลาะกัน โอ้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 อย่ากัดเอาแพ้นะฟ้าล่าง โอ้ไอไม่ได้กัดพี่แพ้แย่งขนมปังไอเยอะไม่มียามีช่วยไอด้วยที่ยามีโอ้มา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 ห้ามมามีโอ้ อุ้ยยามีไอไม่ยอมไอจะประท้วงอ่ะประท้วงนี่ขึ้นมาอึ๊บอึ๊บอึ๊บประท้วงไงประท้วงไงไอจะประท้วงเอ้ยหมามูไอไม่ชอบหมามู แล้วชอบอะไร ไอชอบ dog มู dog กับหมาก็พอกันนั่นแหละ พี่เสียอ่ะพี่เสียช่วยไอด้วย สุ่มนะ เสพนะไอ้ฝรั่งต้องโดนสมังมึงอะไอไม่มีเพื่อน no I no เพื่อน ไอไม่รักพี่โก้แล้ว เป็นอย่างบ่ฮักเอ้ยอะฮะ อุ้ยกัดไอจะมาแล้วอุ้ย คุณแม่คะหมดขนมปังหมดยังคะอันยังเหลือชิ้นสุดท้ายอ่ะไป วันหลังปิ้งให้มันเหลืองๆหน่อยนะคะคุณแม่ค่ะ เครื่องปิ้งขนมปังแม่ก็เสีย โอ้ยชีวิต ไม่ปิ้งก็ไม่กินต้องปิ้งให้กินถึงจะกิน